อ่ะ สวัสดีครับพี่น้อง ฝนแฮง <laughs> ฝนแฮงคักอีหลีนะครับ น้ำล้นทีบล้นแดนไปเบิดพี่ ท่วมเขานำฮอดป่ายางนะครับ เฮ็ดให้สาน้อยตัวนี้ท่วมคือกันพี่น้องนะครับ สาหลังบ้านขวัญใจชาวทุ่งนี่ โอ้ย มันฟ่อนไปแล้วบ่เนาะ ปลาบ่ได้เนาะ นะครับ ปลาน้อยๆ พี่น้อง ปลาน้อยมันเล่นน้ำแตกแซ่ๆ พี่น้อง โอ้ มันเป็นจังได๋อันนี้ ล้นนี่นี่ อ่ะ มันบ่มีหม่องไปเนาะ <laughs> ตันทางน้ำไว้ หลูลงนี่ตัวบัดนี้ โอ้ โคตรแล้วน้ำนะ ปีแห้งก็แห้งขึ้นเลยล่ะ ปีหลายก็หลาย โอ้ น้ำ โอ้ เบิ่งดูทางพี้ล้นบ่ บ่ได้ ปีกายได้เฮ็ดร่องระบายทางนี้ ปีนี้บ่ได้เฮ็ด บ่มีเวลามา แม่มันสิล้นแล้วตัวนี้ คันล้นแล้วพีละไหลพีละปลา โอ้ คักแน่น้ำ สานี่คือกันนี่ โอ้ พริกกระสอบพี่น้อง <laughs> พริกกระสอบ เหลืองไอ้แม่งเลยพริกกระสอบนี่ โอ้ หลายคนเลย ที่จริงเขาใส่สอบละต้นเท่านั้นละ ไม่แก้วใบสอบละสามสี่ต้นเข้าไปแล้วนี่ อาหารสิพอบ่ล่ะ โอ้ ข้างบ้านเพิ่นคืองามเด้อ โอ้ น้ำหลายพี่น้องปีนี้ พี่ อยู่พี้ก็เฟื่อฟังละ คือดูแลบ่ดีไปอาลาดได้ปลาก็ได้ หลายปีนี้หลาย <laughs> มาเล็งเอาช่วงกลางๆ ฝนนี่ละ อันนี้ก็กอกให้แล้วแล้วก็คือมิดอิมซิมอยู่ล่ะ เพราะว่าสิมาเอาก็ได้ ขนไปใส่ป่าหญ้าเบิดนี่ อ่ะ นาข้าวดำไปแล้วประมาณ 2 อาทิตย์นะครับพี่น้อง ประมาณ 2 อาทิตย์ก็กำลังงามเนาะ ได้แดดได้หยัง ยามกลางเว็นแดด ยามกลางคืนตกนะ ลักษณะเช่นนี้ก็เฮ็ดให้ข้าวเจริญเติบโตได้ดี เนื่องจากว่าข้าวมันต้องการแสงในช่วงนี้นะ ช่วงที่กำลังเจริญเติบโตนี่มันต้องการช่วงแสงหลายอยู่จักหน่อย พุ้นละ มันสิออกหมากออกฮวงกับช่วงฤดูหนาวก็ซึ่งเป็นช่วงที่แสงหน่อยพุ้นละ กลางเว็นหน่อยกว่ากลางคืนพุ้นละ เพราะว่าข้าวเป็นพืชวันสั้นนะ อ่ะ เกลือไก่ก่อนพี่น้อง